ชูหยุนตาบ้า คุยกันดีๆเถอะนะครับ อีกอย่างผมก็เป็นฝ่ายโดนกลั่นแกล้งก่อน ถึงเธอจะเป็นเพื่อนสนิทของพี่ แต่จะเล่นมากไปก็ไม่ได้ นายก็รู้ว่าเฉินจุนอยู่นั้นมีแบ็คเป็นโรงแรมไคเฉิง ถึงแม้ความสัมพันธ์ของพวกเขากับที่บ้านจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้ามีปัญหาขึ้นมาที่บ้านของเขาก็ต้องออกมาปกป้องเขาอยู่ดี ส่วนกัวตงห้าวเองก็มีหน้าที่ตรวจสอบว่านายมีคุณสมบัติจะสอนที่นี่ต่อหรือไม่ การพิจารณานั้นแบ่งออกเป็น3ประเภท 1. พิจารณาจากที่ประชุมทั้งหมด 30 คะแนน 2. พิจารณาจากชั้น 20 คะแนน และสุดท้ายการสอบครั้งล่าสุดที่จะถึงนี้ ห้องของนายจะต้องสอบได้คะแนนดี ซึ่งมีการให้คะแนนทั้งหมด 50 คะแนน ทำไมรอบนี้ถึงต่างจากชาติที่แล้วอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะ ครั้งที่แล้วแค่ไม่มีเด็กสอบตกก็จบแล้ว หรือว่านี่เป็นความแค้นส่วนตัวของชินหลาน แค่มองหน้าก็รู้แล้ว ถ้าหากว่านายสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้แล้วก็ เรื่องของนายกับอาจารย์เฉินฉันจะไม่ติดใจเอาความ เอาซิผมทำได้อยู่แล้ว ตั้งแต่ย้อนอดีตกลับมาเราก็ยังไม่ได้โทรหาที่บ้านเลย เราควรจะพูดยังไงดีนะ แต่ว่าคิดถึงทุกคนจัง พี่คะ ทำไมพี่เพิ่งโทรกลับมา ช่วงนี้พ่อบ่นถึงพี่ทุกวันเลย ทำไมเราถึงได้คิดถึงพวกเขามากมายขนาดนี้ เด็กโง่เพิ่งจะผ่านมาไม่กี่วันเองนะ พอดีโรงเรียนเพิ่งเปิดพี่ก็เลยยุ่งมาก แล้วตอนนี้เธอยังเจ็บอยู่หรือเปล่า น้องสาวของเราเป็นโรคขาตีบตั้งแต่กำเนิด บางทีอาการก็จะกำเริบเจ็บขึ้นมา ยิ่งวันไหนฝนตกก็ยิ่งจะเจ็บปวดลามไปทั้งตัว เราพาไปหาหมอแล้วทุกที่ แต่ไม่ว่าที่ไหนก็บอกว่ารักษาไม่ได้ ก็เหมือนเดิมล่ะค่ะ หนูชินแล้ว แล้วพี่จะกลับมาเมื่อไหร่ล่ะ เสาร์อาทิตย์นี้เลยไหม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอาทิตย์นี้ก็ พี่เองก็โตขนาดนี้แล้วน่าจะหาพี่สะใภ้ให้น้องได้แล้วนะคะ ยายตัวแสบ เดี๋ยวนี้เอาใหญ่แล้วนะ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว รีบไปนอนซะไป โรคของน้องสาวนั้นเรารักษาได้แน่ เพียงแต่ต้องบรรลุถึงขั้นมหาเทพ ไม่ก็ต้องมียาอายุวัฒนะหมื่นปี รอก่อนนะน้องรัก พี่จะทำให้เธอหายดีให้ได้ และตามหาแม่ด้วยกัน เพื่อที่ครอบครัวของเราจะได้อยู่กันพร้อมหน้า นั่นใคร อะไรกันยังหนุ่มยังแน่นอย่าเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องสิเพื่อน ออกไปหาสาวๆกันดีกว่า มามาวันนี้ฉันจะพานายไปเปิดหูเปิดตาเอง วันนี้ฉันนัดเพื่อนเอาไว้ มีแต่คนมีระดับทั้งนั้น ไปรู้จักเอาไว้เผื่ออนาคตจะช่วยเหลือนายได้ พี่หลีนี่เพื่อนผมเอง ชื่อซูหยวนเป็นครูน่ะ หลี่จือเฉิง ลูกคนรวย ดูท่าทางแล้วคงเป็นลูกคนรวยทั้งแก๊ง ถึงเจียงฝางจะพยายามขนาดไหน พวกเขาก็คงไม่ยอมรับสินะ เจียงฝางนัดรวมตัวกันครั้งหน้า นายอย่าพาคนแบบนี้มาอีกนะ หมาที่บ้านฉันยังดูมีราคากว่านี้อีก พี่อู ถ้าจะอยู่ที่นี่ก็ต้องเจียมเนื้อเจียมตัว มีใครที่ไหนบ้างที่มีเงินไม่ถึง10 ล้าน แม้แต่แกก็เหมือนกันเจียงฝาง ถ้าหากไม่ใช่เพราะพี่ชายของแก คำพูดสักคำของแกก็คงไม่มีสิทธิ์พูด ขอโทษครับพี่อู เธอคืออูจริงๆใช่ไหม เคยได้ยินมาว่าคนที่มีชื่อความหมายว่าโชค มักจะไม่มีโชค ชื่อจริงๆของเธออาจจะแปลว่าขี้โม้หรือเปล่า หน้าตาก็พอใช้ได้นะ แต่สันดานนี่ไม่ไหวจริงๆ เจียงฝาง แกไปเอาไอ้ชาติชั่วนี่มาจากที่ไหนกันฮะ เจียนฝาน อย่าหาว่าฉันไม่เห็นแก่หน้าแกเลยนะ บอกเพื่อนแกด้วยว่าจะคุกเข่าขอโทษ หรือจะให้ฉันเฉือนหูทิ้งดี พี่หลีใจเย็นๆก่อนครับ มันเพิ่งมา เลยยังไม่รู้เรื่องอะไร ชูหยุน แกรีบขอโทษพี่หลีเร็วเข้า หืม นั่นมันหวังหลินนี่ ทำไมเด็กคนนั้นถึงมาทำงานที่ร้านแบบนี้ น้องสาว อายุแค่นี้รู้จักขยันทำงานหาเงิน เป็นเด็กดีจริงๆ สนใจมาอยู่กับพี่ไหมจ๊ะ พี่มีเงินให้ไม่ขาดมือเลยนะ ขอโทษนะคะ หนูมีงานต้องทำอยู่อีก ขอตัวก่อนนะคะ ไม่ต้องทำหรอก ฉันแค่พูดกับเจ้านายเธอคำเดียวก็จบแล้ว คืนนี้อยู่เล่นกับโต๊ะพวกฉันนี่แหละ มามาน้องสาว หุ่นดีๆแบบนี้เต้นให้พี่ดูหน่อยสิจ๊ะ วันนี้ช่างโชคดีจริงๆ ที่จะได้ดูระบำเปลื้องผ้า <laughs> ถ้าเธอทำให้พวกฉันพอใจ รับรองว่าเธอได้รางวัลอย่างงามแน่ๆ ขอโทษจริงๆค่ะ ฉันมีงานต้องทำอีกเยอะมาก ถ้าไม่ใช่เพราะจู่ๆฐานะทางบ้านมีปัญหานักหรอกก็ เราก็คงไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้หรอก มานี่มาดูแลพวกเราซะ ช่วยหยุดด้วยค่ะ ไม่อย่างนั้นฉันจะเรียกยามนะคะ ทำไปเล่นตัวอยู่ได้ คิดจะอัพค่าตัวขึ้นสินะ ไอ้อ้วนขนหมี แกคิดจะทำอะไรนักเรียนของฉันฮะ ไอ้หนุ่ม จะเล่นเป็นพระเอกก็หัดดูสถานการณ์ด้วยนะ ไอ้สารเลว ให้เสี่ยเฉียนตบหน้าแกสักทีสองที แล้วไสหัวออกไป หรือว่าแกจะเลือกโดนเด็กๆพวกนี้ลุมยำล่ะ ทำไมฉันต้องฟังแกด้วยล่ะไอ้โล้น ในเมื่อก็ทำร้ายนักเรียนของฉันต่อหน้าต่อตาแบบนี้ มันก็เท่ากับว่าพวกแกลนหาที่ตายแล้ว แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร พี่ใหญ่ของฉันคือท่านหงผู้ยิ่งใหญ่นะเว้ย ท่านหงหรือว่าจะเป็นฝานหง อาจารย์ซูรีบหนีไปเถอะค่ะ เรื่องนี้หนูจัดการเองได้ จัดการเองงั้นเหรอ เธอจะจัดการมันยังไงฮะ สิ่งที่เธอทำตอนนี้คือไปหลบตรงนั้น แล้วรออธิบายเรื่องนี้ให้ครูฟัง ไม่อย่างนั้นครูจะแจ้งพ่อแม่ของเธอ อาจารย์ ซูหยวนมันจะทำอะไรของมันกันแน่ พี่หลี่ช่วยเพื่อนผมด้วยครับ มันไม่ค่อยเข้าสังคม ถือว่าเห็นแก่หน้าผมสักครั้ง เปล่าประโยชน์ เพื่อนของแกดันไปเล่นผิดคนแล้ว ขนาดพ่อของฉันยังคุยกับฝานหงยากเลย เพราะงั้นฉันคงไม่มีทาง ฮะ สมน้ำหน้ามันแล้ว พวกเรานั่งรอดูฉากสนุกสนุกดีกว่า พวกพี่ พี่เจียน พี่เจ้า เพื่อนของผมไม่ดีเอง ช่วยยกโทษให้เขาด้วยเถอะนะครับ ซูหยวน แกรีบขอโทษพวกเขาเร็วสิ แล้วแกเป็นใคร กล้าดียังไงถึงเสนอหน้าตรงนี้ โดนตบสักทีแลกกับจบเรื่องมันก็คุ้มค่า ดูเหมือนว่าแกจะเป็นพวกชอบใช้ความรุนแรงสินะ แกจะทำอะไร ไอ้หนู ฉันให้เวลาแก3 วินาที รีบปล่อยมือออกซะ และไม้ฉันตัดมือตัดเท้าของแก แล้วฉันจะปล่อยแกไป นั่นมันพี่เจ้านี่ ได้ยินมาว่าเป็นลูกน้องเบอร์ต้นๆของฝานหงเลย เหมือนว่าออกไปจากเมืองจิ๋วหงไปนานแล้ว ไม่คิดเลยว่าจะอยู่ที่นี่ นี่แหละ ใช่เลย แบดบอยสุดๆ ฉันอยากได้เขา ซูหยวน พอได้แล้ว ปล่อยพวกเขาเถอะ เจียงฝาง หวังหลิน มาหลบหลังฉัน เดี๋ยวเรื่องวันนี้ฉันจัดการเอง ไอ้หน้าหมี คนที่ชอบใช้กำลังแบบแก วันนี้เตรียมตัวรับผลกรรมได้เลย ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ก็ไอ้โล้นเพื่อนของแกน่ะสิทำให้ฉันอารมณ์เสีย รีบบอกให้มันขอโทษฉันซะ ไม่อย่างนั้น10 นิ้วของแกก็คงไม่พอหรอก หา ให้คนอย่างฉันขอโทษเนี่ยนะ ใช่แล้ว ฉันจะให้แกขอโทษ เขาคนนี้โหดเหี้ยมจริงๆ พวกเรามองเขาผ่านไปหน่อย แต่ถ้าหากว่าเขาไม่มีคนหนุนหลัง ยังไงวันนี้เขาก็ไม่รอดแน่ ปีศาจแกมันปีศาจชัดๆพวกเธอทำอะไรกันหวังหลินเธอรีบบอกเพื่อนของเธอให้หยุดเดี๋ยวนี้นะยะไม่อย่างนั้นฉันจะตัดเงินเดือนของเธอตอนนักเรียนของฉันโดนรังแกไม่เห็นว่าแกจะเสนอหน้าออกมาเลยแล้วทีอย่างนี้ไวเชียวนะแก เลือดมีเลือดไหลออกมาจากมือฉัน ไว้ชีวิตผมด้วยเถอะนายท่านผมผิดไปแล้ว พี่เจ้าเห็นไหมว่าพี่เฉียงเขาร้องขอชีวิตขนาดนี้แล้ว คุณจะไม่รับผิดชอบอะไรหน่อยเหรอไอ้หนูนานแล้วนะที่ฉันไม่ได้เห็นคนปากดีอย่างแกอย่างนี้คนที่แล้วตอนนี้ก็อยู่ในบ่อจระเข้ไปแล้ว พวกแกจัดการมันซะแต่อย่าเอาให้ถึงตายล่ะ ไม่รอดแน่ ไอ้หนูงานนี้แกไม่รอดแน่ตอนนี้ท่านฝานหงเองก็อยู่ในจิวหงเหมือนกันแกเตรียมตัวตายได้เลย หลีกไปให้หมดอย่ามาเกะกะ พี่หลวง นั่นมันลูกน้องคนสนิทของฝานหงเลยไม่ใช่เหรอ ไอเด็กนั่นจบสิ้นแล้วต่อให้เก่งขนาดไหนพอถึงเวลาก็ต้องร้องขอชีวิต พี่หลวง น่ะนั่นมันพี่หลวงเลยนะคารวะอาจารย์สู
คารวะอาจารย์โส
คารวะอาจารย์สู นั่นใช่พี่หลวงจริงๆใช่ไหมทำไมพี่เขาถึงคำนับไอเด็กนั่นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โหแกเองงั้นเหรอพวกแกก็อยากจะโดนฉันสั่งสอนอีกสักรอบสินะ ใจเย็นๆก่อนครับท่านอาจารย์ซูใครกันจะไปกล้ามีเรื่องกับพี่ต่อให้พวกผมรวมร่างกันทั้งหมดก็ไม่ใช่คู่มือของพี่หรอกวันนี้ผมตั้งใจจะมาเชิญท่านซูไปเยี่ยมบริษัทของเราในวันพรุ่งนี้ถ้าหากว่าท่านหงไม่ติดธุระอะไรท่านก็คงมาเชิญด้วยตัวเองแล้วล่ะครับ งั้นเหรอ โลกนี้ไม่มีศัตรูถาวรฝานหงเองก็คงมีเรื่องให้เราช่วยเหลือถึงได้เอาใจเราขนาดนี้ พี่หลวงครับนี่มันเรื่องอะไรกันครับเจ้าเย่อย่าบอกนะว่าแกไปมีเรื่องกับท่านชู พี่หลวง ยังจะแก้ตัวอีกรีบไปขอโทษท่านเร็วเข้าท่านชูได้โปรดยกโทษให้ผมด้วยครับผมไม่รู้จริงๆว่าท่านเป็นใครถ้าหากว่าท่านไม่ยกโทษให้ผมกลับไปผมคงไม่รอดแน่ ขอโทษฉันไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกอยากขอโทษก็ขอโทษเด็กคนนี้ซะ หนูไม่เป็นอะไรค่ะไม่ต้องก็ได้ ท่านชูเรื่องนี้พวกเราผิดเอง ท่านอยากจะลงโทษยังไงก็บอกผมได้เลยนะครับ ในเมื่อสำนึกผิดแล้วฉันจะปล่อยไปแล้วกัน แต่ถ้ายังไม่พอใจล่ะก็มาหาฉันได้เลย ผมไม่กล้าหรอกครับ อาหลวงบอกเจ้านายแกด้วย เดี๋ยวเลิกงานแล้วฉันจะไปหา น่ากลัวเป็นบ้า ขนาดอาหลวงยังเคารพเขาขนาดนี้ เขาเป็นใครกันแน่ ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่แมลงและพิษสง ไม่คิดเลยว่าจะโหดเหี้ยมขนาดนี้ ตอนนี้เธอบอกเหตุผลให้ครูฟังได้หรือยัง อาจารย์ที่จริงแล้วหนูก็ไม่อยากทำงานแบบนี้หรอกค่ะ แต่ว่าธุรกิจของพ่อหนูกำลังมีปัญหา ถ้าหากว่าล้มขึ้นมาหนูต้องแย่แน่ๆ งั้นเหรอ แต่ถ้าจะทำงานทั้งที เธอก็ไม่ควรทำในที่แบบนี้ เธอยังเป็นนักเรียนอยู่นะ พอเลยอาจารย์ หนูไม่ทำงานนี้อีกแล้วค่ะ พอใจหรือยัง อาจารย์ที่จริงแล้วอาจารย์เป็นซุปเปอร์ฮีโร่เหรอ อาจารย์จำอักษรได้ทุกตัว แถมพวกคนชั่วยังต้องก้มหัวให้ ที่จริงแล้วครูเป็นเจ้าชายจากดาวไซย่านะ พวกมันรู้เข้าก็เลยกลัวครูหมด นี่ก็ดึกแล้ว เธอนอนอยู่ที่หอในใช่ไหม เดี๋ยวครูไปส่งเธอเอง อาจารย์ หนูตัดสินใจได้แล้ว นับแต่นี้เป็นต้นไป หนูจะให้อาจารย์เป็นไอดอลของหนูอีกคน แล้วคนอื่นๆล่ะ หม่ำเท่งโหน่ง ถึงโรงเรียนแล้วรีบเข้าไปพักผ่อนซะ แล้วอย่าทำแบบนี้อีก หน้าที่ของเธอตอนนี้คือตั้งใจเรียน อาจารย์ อาจารย์รู้จักหยางหลิงไหมคะ ทำไมจู่ๆถึงพูดชื่อหยางหลิงขึ้นมาล่ะ หยางหลิงแฟนเก่าของเรา พวกเราเลิกกันตอนมหาลัยปี 3 หนูอยากเป็นดาราดังเหมือนอย่างเธอน่ะค่ะ แต่หนูได้ยินมาว่าเธอนิสัยไม่ค่อยดี ขยันสร้างข่าวเรื่องแบบนั้นหนูจะไม่ทำอย่างเธอแน่นอน ผู้ชายธรรมดาอย่างนาย ถ้าหากคนอื่นรู้เข้า ฉันคงขายหน้าแย่ เฮ้อ ออร่าของหวังหลินทำไมถึงกลายเป็นสีดำ อาจารย์ทำไมถึงจ้องหนูแบบนั้นล่ะคะ หวังหลิน เธอบอกว่าช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีใช่ไหม ดูจากวันนี้ก็ได้ค่ะ ตอนเช้าหนูบีบโฟมล้างหน้ามาแปรงฟัน ทานข้าวก็สำลักติดคอ เข้าเรียนก็สาย เมื่อกี้ถ้าไม่มีอาจารย์ช่วยหนูคงแย่แน่ๆ แปลกมาก โหงวเฮ้งเธอดีจริงๆนะ ชีวิตนี้ถ้าไม่ได้ทำบาปหนักมากจริงๆ ไม่น่าจะเจอเรื่องแย่ในชีวิตได้ อาจารย์เฟยเฟยเองก็บอกว่าอาจารย์น่ะ ปากพาซวย หนูว่าถ้าอาจารย์ไปเป็นหมอดู ก็คงจะแช่งให้คนอื่นซวยอย่างเดียวแน่ๆเลยค่ะ ออร่าสีดำเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆแล้ว ปล่อยไว้แบบนี้เธอตายแน่ หวังหลินตั้งแต่เกิดเหตุการณ์กับบริษัทของพ่อเธอ ชีวิตเธอก็แย่ขึ้นเรื่อยๆใช่หรือเปล่า เหมือนจะใช่นะคะ กิจการที่บ้านปีนี้ก็ไม่ค่อยจะดีเลยค่ะ หยกก้อนนี้ครูได้มาจากวัดแห่งหนึ่ง มันจะช่วยให้เธอรอดพ้นจากภัยอันตรายได้ พลังของเราน่าจะช่วยปกป้องเธอได้สักระยะหนึ่ง คงมีใครทำอะไรสักอย่างกับครอบครัวของเธอ เราคงต้องไปเยี่ยมบ้านเธอสักครั้ง จะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณนะคะ ชีวิตนี้จะไม่มีใครทำร้ายครอบครัวของฉัน นักเรียนของฉันได้อีกต่อไป ไอ้พวกที่แอบอยู่ในเงามืดทั้งหลาย พวกแกรอเจอฉันคนนี้ได้เลย
ไปเรียกมันออกมาเซ่
ทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ มีคนมาก่อเรื่องงั้นเหรอ อาจารย์ซู มีคนมาหาคุณครับ ผมไม่รู้จักกับพวกหัวนกแก้วพวกนั้นน่ะ อาจารย์ คนพวกนี้เป็นนักเลงที่มาจากฉานผิง เป็นพวกที่ไม่น่ามีเรื่องด้วยเลย อาจารย์ไปทำอะไรพวกมันไว้หรือเปล่าครับ นักเลงจากฉางผิงงั้นเหรอ ก็ว่าอยู่หน้าตาดูแปลกประหลาดดี ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง พี่เชียง มันกำลังบอกว่าพวกเราไม่หล่อเพ่
แกคือชูหยวนสินะ เมื่อวานนี้แกกล้ามากทำร้ายเด็กๆของฉัน ไหนลองบอกมาสิว่าฉันควรจะจัดการแกยังไงดี
ในร้านเมื่อวานไม่ใช่พวกแกสักคน ไอ้เฉินจุนอยู่มันสร้างเรื่องขึ้นมาสินะ ใช่แล้วฉันทำเอง แต่มันก็เพราะว่าพวกแกไปลวนลามผู้หญิงในห้องน้ำ ฉันก็เลยสั่งสอนนิดหน่อย จะให้ฉันเล่นตามบทของพวกแกสินะ ก็ได้ แต่ว่าฉันเป็นพวกชอบเปลี่ยนบทซะด้วยสิ
อาจารย์ทำดีแล้วพวกมันสมควรโดน
อาจารย์ทำดีแล้ว พวกมันสมควรโดน
ทำไมมันไม่เหมือนกับที่คิดไว้เลยวะ ที่จริงมันต้องตกใจกลัวสิ แล้วก็ปฏิเสธอย่างเอาเป็นเอาตายว่าไม่ได้ทำน่ะ
เพราะพวกเราไม่ได้ทำนะเฟ้ย ถ้างั้นฉันจะไปมีเรื่องกับพวกแกทำไม
เอาป้ายออกมา ผู้ชายเห็นแล้วอึ้ง ผู้หญิงเห็นแล้วต้องน้ำตาไหล คุณครูและนักเรียนจากชานจงอยู่ด้วยกันกลางค่ำกลางคืนในผับ